สวัสดีครับ เจอกันแล้วนะครับผมกับช่องพอเพียงกินไม่อยู่นะครับผม วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ลูกไก่ไฮบริดกับ พ่อกับแม่ไก่ไฮบริดนะครับผมผสมกันเป็นลูกไก่ไฮบริดนะ ตอนนี้ไข่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับไข่สีอะไรนะครับผมฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ ไข่สีเหมือน เหมือนแม่เลยนะครับแม่ไก่ไฮบริดนะครับผม นี่นะครับผม ไม่แตกต่างเลยนะครับผม ผลปรากฏว่าสำเร็จนะครับ นี่นะครับ ลูกไก่ผสมระหว่างพ่อไก่ไฮบริดกับแม่ไก่ไฮบริดนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทดสอบ ทดลอง ลูกไก่ไฮบริดกับลูกไก่ไฮบริดผสมกันนะครับผม
Wow.
ดูลูกจะเป็นอะไรนะครับผม
Okay.
ติดตามมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นลูกผสมนะครับ กับลูกผสมนะครับผม นี่นะครับ ตัวเมียครับตัวผู้ ขาวนะครับ อันนี้ลูกผสม ดำๆเป็นลูกผสมของไก่บ้านนะครับ กับไก่ไฮบริด ส่วนฝั่งนี้เป็นไฮบริดกับไฮบริดนะครับ ตัวผู้ นะครับจะลองผสมกันดูนะครับว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะครับผม ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม